สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 นะคะ ห่อขนมเทียนกันค่ะ วันที่ 30 นี้วันศาสตร์จีนนะคะ นี่มาดูเลยค่ะ นี่ ห่อขนมเทียนนะคะ อันนี้แป้งนะคะ อันนี้ตัวขนมนะคะ นี่ค่ะ ห่อขนมเทียน ไส้ขนมเทียนค่ะ อันนี้จะเป็นขนมเทียนไส้หวานนะคะ ไส้มะพร้าว กำลังปั้น เตรียมห่อกันเลยค่ะ นี่เห็นไหม ห่อขนมเทียนไส้หวาน ไส้มะพร้าวนะคะ ไหว้วันศาสตร์จีนค่ะ เสร็จแล้ว
แชร์เหรอ
ไม่แช่
อ่าค่ะค่ะ
ขนมปุยฝ้ายนะคะ ไหว้วันศาสตร์จีนค่ะ สวยๆเลยค่ะ
ได้หมดอะค่ะเจ๊ได้หมดแล้วจ้าจ้า
มีขนมเข่งด้วยนะคะ ยังไม่ได้แต้มสี
มันก็ใหม่หมดอะเจ๊มันไม่มีเก่าอะของที่บ้านไม่มีเก่าเลยค่ะเจ๊
ปุยฝ้ายค่ะ ปุยฝ้ายสีขาว
ที่เจ๊เอาไปทุกครั้งอะค่ะไม่เคยมีเก่านะคะมีแต่ของใหม่ทั้งนั้นค่ะ
อันนี้ขนมเข่งนะคะ ขนมเข่งไหว้วันศาสตร์จีนค่ะ
จ้า
วันศาสตร์จีนปีนี้ทำได้เท่านี้นะยาย มีแค่ไหนก็คือไหว้แค่นั้นนะคะ